สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของช่างและป้าแปลงผักทุกทุกคนนะคะ ก็ก็อยากจะพูดถึงไอ้ไอ้แรงจูงใจที่ อีขี้เหร่มัน เอาไปขึ้นที่ศาลชั้นอุทธรณ์เห็นไหม แรงจูงใจ ตลกไหมแรงจูงใจเกี่ยวกับที่ขูดมะพร้าว ทั้งๆที่ขูดมะพร้าวตัวเองก็รู้ ว่าตัวเองเป็นคนต้องการ ลุงอุตส่าห์ไอ้เงินที่เขาเก็บเอาไว้อะ หนูจำไม่ได้นะว่า คือมันเป็นเงินก้อนที่ลุงเก็บเอาไว้อะ เก็บเอาไว้เพื่อเป็นค่าเทอมของลูกหรือว่าเก็บเอาไว้เพื่อไปจ่ายอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นเงินเก็บที่เขาเก็บมา สะสมเอาไว้อะ เอาไปซื้อไอ้ที่ขูดมะพร้าวไอ้ที่อันนี้แหละไอ้ที่ขูดมะพร้าวนี่แหละ ไอ้ที่แบบปอกมะพร้าวเครื่องขูดมะพร้าวนี่แหละ ที่จะไปให้ไอ้ด้วงเนี่ยแหละ นี่มันเป็นเงินเก็บเงินออมเขาเลยนะ เขายังเอามาซื้อให้อ่ะคิดดูอ่ะ และตัวมันเองอ่ะรู้อยู่แก่ใจ แต่พอป้าออกมาพูด แค่ว่า ป้าออกมาเล่าเกริ่นๆให้ฟังแค่อยากจะอธิบายความให้ฟังหาว่าเขายอมรับความเป็นจริง ตลกมากอ่ะ คือพยายามนะคะพยายามที่จะโยงเข้าไป จะเอาไปใส่ในชั้นฎีกาต่อ คนประเภทนี้อ่ะ เอฟ ซี มันร้ายขนาดไหนอ่ะ ขนาดแค่ไอ้เรื่องขูดมะพร้าวตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองทำอะไร ใครเป็นคนต้องการกันแน่ ป้าออกมาพูดว่าอะไรนะ ถ้าได้เอาเครื่องขูดมาแล้วเนี่ยจะเอาใส่ท้ายรถแล้วก็เอาไป ขับรถวนโชว์รอบบ้าน ตัวมันพูดเองนะทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผลสุดท้ายกูไม่รู้เรื่อง กูไม่ได้เป็นคนพูด มันใช่หรือเปล่าอ่ะ เอฟ ซี ลุงพลนี่น่าสงสารนะ ถูก กระทำย่ำยีเอาจริงๆนะ แล้วมันบอกว่ามันถูกแกล้งถูกกลั่นแกล้งใครกันแน่ว่าที่ถูกกลั่นแกล้ง กูมองเห็นว่าลุงช่างเนี่ยเป็นคนที่จริงใจกับมันมากเลยนะ จริงใจทุกอย่างอะทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องเด็กตายเสียชีวิตอะ ขึ้นเขาช่วยหาก็ผิดแม่งหมดอะ โยงแม่งทุกเรื่องโยงพยายามจะเอาผิดเขาให้ได้ ก็เกลียดนะบอกตรงเลยว่าเกลียดมากเลยผู้หญิงคนนี้นี่แบบมัน บอกจริงเลยนะ มันมัน เอาง่ายๆนะ มันจะไม่มีความสุขตลอดชีวิตจนมันตายอะเอาจริงๆ เราพูดจริงนะ คือมันเกินไปจริงๆอะแม้กระทั่งเครื่องขูดมะพร้าวอะ มันยังปฏิเสธว่ามันไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่มันไปคุยกับป้าแท้ๆ ไปปรับทุกข์ปรับนู่นนี่นั่นไปว่าไอ้ ไอ้ ไอ้บักไหล ว่าไอ้บักไหลอย่างนั้นบักไหลอย่างนี้ แต่ยังไม่ยอมรับความเป็นจริง ว่าสิ่งที่ตัวเองพูด ปฏิเสธอย่างเดียวว่ากูไม่รู้ กูไม่เห็น กูไม่รู้ กูไม่เห็น คนแบบนี้นะ จริงๆ ทั้งล้านล้านคนเนี่ยหาได้ยากนะ ถ้าใครคบนะ แม่เป็นพิษ มันเป็นพิษนะคะ เอฟ ซี ใครคบผู้หญิงคนนี้เป็นพิษมากเลย มีแต่จ้องแต่แทงข้างหลังอย่างเดียว เอา เอาง่ายๆนะ ที่ใหม่ชลวันเอาออกมาเกี่ยวกับเรื่องธกส มีการจะดึงเรื่องธกส เอาไปเข้าในชั้นฎีกาคิดดู เอฟ ซี อันนี้จริงไม่จริงเราไม่รู้ แต่เราอ่านมาจากใหม่ชลวันที่เขาโพสต์ ถูกไหม คิดดูนะ ทั้งขูดเครื่องขูดมะพร้าวเอ่ย ทั้งไอ้ธกสเอ่ย คือจะเอาเขาให้จมดินให้ได้อะ คือคนคนนี้มันร้ายมากเลยนะ เอฟ ซี ร้ายจน ไม่รู้จะพูดคำไหนอ่ะ เราพูดไม่ออกจริงนะ แม้กระทั่งธกสเนี่ย เขาไปจ่ายให้เขาไปนู่นไปนี่ให้ ตัวเองยังไม่มองเห็นคุณค่าของเขาเลย ตลกมากอ่ะ จะทำร้ายเขาไปถึงไหน กูอยาก กูไม่ กูไม่เข้าใจอ่ะ จริงๆ เอฟ ซี หนูไม่เข้าใจจริงๆนะว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรนักหนา คือ ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเนี่ย เรายังไม่เห็นพฤติกรรมของลุงช่างนี่ผิดไปเลยนะ เราดูมาตลอดตั้งแต่แรกจนถึงวันเนี้ย ห้าปีเข้าปีที่หกอ่ะ แกเป็นยังไงแกก็เป็นอย่างนั้น ผลสุดท้ายเป็นไง ทำดี แต่ตัวเองเสือก คือไม่ไง หมายความว่า ลุงทำดี แต่ถูกใส่ร้าย ถูกเขายัดข้อหาให้ จริงๆ หนูพูดเลย บาปกรรมนะ ทำกับเขาอะ จริงๆ บาปกรรมมากๆเลยที่ทำกับเขาแบบเนี้ย จะทำให้เขาติดคุกให้ยาวนาน จะทำให้เขาถูกประหาร วันวันก็ออกมาเหยียบย่ำมาซ้ำเติมเขา ทำไมเธอเป็นคนช่างใจร้ายใจดำเหมือนหน้าตาตัวเองจังเลยอะ ทำไมทำไมช่างร้ายกาจขนาดนี้ ออกมาพูดนะ ทำเป็นเสียงอ่อนเสียงหวาน คือแบบทุเรศอะคือไม่ตรงปกอะ แม้แต่เรื่องที่ป้าออกมาเล่า แต่มันไปพูดอีกเรื่องนึง เจ็บมากเลยจุกมากเลยจุกมาจุกเหี้ยอะไรวะกูงง คือจุกเหี้ยอะไรก่อน ฮึเขาออกมานั่งพูดแค่นิดเดียวเอง แต่ตัวเองกลับมาจุกว่าเขามาเกลียด เฮ้ย งงไหมคะ เอฟ ซี ตลกมากเลย ผู้หญิงคนนี้นี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะจัดมาก โอ้ย ไม่ สงสารลุงช่างนะ ที่ไปเจอแบบเนี้ย ไปเจอครอบครัวแบบเนี้ย จริงๆ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอก หนูน่ะเห็นแล้วสงสารแก คนที่ไม่เคยทำความผิดเสือกผิดไปหมดเลย งงมาก มันน่าจะเป็นกรรมเก่าของแกแหละ ถ้าศาลฎีกาเนี่ย ถ้าทนายความเขาทำจนสำเร็จ เราก็ดีใจนะ อยากให้ลุงได้ออกมา คือเขาต้องการความยุติธรรมคืนให้กับตัวเอง เราไม่ใช่ไปเชื่อศาลนะ เราเชื่อศาลหมดแหละ แต่เราก็ต้องเชื่อตัวเองไง เราเชื่อตัวเองว่าสิ่ง สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่เราเห็นก็คือเขาไม่ได้ทำ ก็หวังว่าน่าจะมีปาฏิหาริย์ให้กับลุงช่างนะ เอฟ ซี ก็ฝากสนับสนุนสินค้าให้กับ ป้า นะคะ สินค้าทุกตัวเลยที่ป้าขายนะคะ ฝากสนับสนุนสินค้า นะคะ เพื่อจะนำเงินตรงนี้ไปต่อสู้ นะคะ เอฟ ซี นะ คนเลวๆนะ เดี๋ยวมันก็ตกนรกนะคะ อีกไม่นานหรอก